สิบปีที่แล้วค่ะ หนูย้ายไปอยู่กับปู่กับย่า พ่อของหนูไปทำงานต่างจังหวัด ตอนแรกหนูก็อยู่กับพ่อกับแม่ ครอบครัวหนูก็มีความสุขดี แต่ไม่นานนี้แม่ของหนูค่ะ เธอหนีไป พ่อก็ไม่ได้บอกนะคะ ว่าแม่หนีไปอยู่ที่ไหน ถามพ่อทีไรพ่อก็โมโห มีแต่แม่ค้าในหมู่บ้าน เวลาที่หนูไปซื้อขนม แม่ค้าและป้าๆเขาก็บอกว่าแม่หนูหนีตามผู้ชายไปค่ะ หนูฟังแล้วตอนนั้นหนูก็ยังไม่เข้าใจ แต่พอหนูรู้เรื่องแล้วหนูก็รู้สึกเสียใจ หลังจากแม่หนูหนีไป พ่อก็ไม่สนใจหนูค่ะ พ่อสนใจแต่น้ำใสๆที่อยู่ในขวด พ่อนั่งดื่มตั้งแต่เช้าถึงเย็น ผ่านไปไม่ได้นาน พ่อก็มีนภัสค่ะ นภัสเป็นแม่ค้าขายกับข้าว เธอจะขับรถเร่ขายกับข้าวตามบ้านคน ทำกับข้าวทำขนมขายทุกวัน เท่าที่หนูรู้ค่ะ แต่ป้าๆในหมู่บ้าน ที่ชอบนินทาผู้คนในหมู่บ้าน จะพูดซุบซิบนินทากันว่า นภัส เธอขายอย่างอื่นด้วยค่ะ แบบที่ว่าแบบนั้นนะคะ สุดท้ายพ่อก็พาเธอเข้ามาอยู่ในบ้าน นภัสก็ดูแลหนูเป็นอย่างดีนะคะ พ่อหนูก็เหมือนจะดีขึ้น เริ่มออกไปทำงานทำการ นภัสก็ทำงานบ้านแทนแม่ทุกอย่างค่ะ ทำได้ดีมากเลยนะคะ เพราะทุกทุกคืนหนูจะได้ยินเสียงนภัสร้องออกมาอย่างดัง หนูได้ยินแบบนี้ เกือบทุกคืนเลยค่ะ ไม่นานนภัสก็พาลูกชายที่ติดกับสามีเก่ามาอยู่ด้วย ลูกชายนภัสอายุมากกว่าหนูหลายปี ยิ่งนานวันเข้า พ่อหนูก็หลงรักนภัส บางทีนภัสกับพ่อ ก็จัดกันอย่างหนัก มีอยู่วันนึงค่ะ หนูเดินลงมาจากบ้านพอดีใช่ไหมคะ หนูเห็นลูกชายนภัสเขานั่งเล่นกีตาร์อยู่ข้างแคร่ไม้อยู่หลังบ้าน เขาก็มองมองหนู และเขาก็เรียกหนูเข้าไปคุยค่ะ หนูก็เข้าไปคุยกับเขานะคะ เพราะหนูก็เห็นว่าเขามาอยู่สองเดือนแล้ว สุดท้ายนั่งคุยกันไปนั่งคุยกันมา พี่เขาก็ขยับตัวเข้ามาใกล้ๆกับหนู จนหนูตกใจค่ะ พี่เขาก็บอกว่าไม่ต้องกลัว เราอยู่บ้านเดียวกันแล้ว หนูก็ไม่ขยับตัวหนีจากพี่เขาค่ะ พี่เขาก็ยังเล่นกีตาร์ต่อ หนูเผลอตัว อยู่ๆมือของพี่เขาก็มาโอบเอวหนูเบาๆค่ะ จนหนูต้องเดินหนีออกไป หนูเดินเข้าไปในบ้าน เดินผ่านห้องของพ่อ ก็ได้ยินเสียงพ่อกับนภัสครวญครางกันออกมา จนหนูต้องรีบเดินเข้าห้องไป หนูนึกในใจ หนูจะบอกเรื่องนี้ เรื่องลูกชายนภัสที่ลวนลามหนูให้พ่อฟังดีไหมนะ เพราะพ่อตอนนี้หลงรักนภัสเป็นอย่างมาก เช้ามาหนูก็เดินไปหาป้า ป้าเป็นพี่สาวของพ่อค่ะ ป้าก็ถามว่าไหวไหม ถ้าไม่ไหวก็ย้ายมาอยู่กับป้าก็ได้ หนูก็บอกว่าไหวค่ะ หนูนั่งเล่นอยู่กับป้าได้สักพัก หนูก็กลับมาบ้าน หนูเจอพ่อ พ่อก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นหน้าเหงาเหงา หนูตอบไปว่าเปล่าค่ะพ่อ แล้วพ่อก็ยื่นเงินเดือนค่าใช้จ่ายเดือนนี้มาให้หนู แล้วก็บอกกับหนูว่าให้หนูตั้งใจเรียน พ่อมองหน้าหนูก่อนที่จะเดินเข้าห้องไป ลูกชายนภัสก็เดินมาหาหนูและชวนหนูออกไปเที่ยวทันทีค่ะ หลังจากเห็นพ่อให้ตังหนูค่ะ หนูรีบปฏิเสธไปทันที เขาก็ตื้อหนูอยู่นั่นแหละค่ะ ตอนนั้นลูกชายนภัสเขานึกว่าพ่อหนูเข้าห้องไปแล้ว เข้าไปหานภัส แต่ไม่ค่ะ พ่อหนูยังแอบดูอยู่ค่ะ พ่อหนูเห็นเขาเข้ามาใกล้กับหนูมากๆ หลังจากนั้นไม่นาน พ่อหนูก็ให้หนูย้ายไปอยู่กับปู่กับย่าค่ะ หนูย้ายไปเรียนอยู่ที่นั่นค่ะ ทุกอย่างใหม่หมดเลย บ้านปู่กับย่าอยู่ติดกับแม่น้ำ บ้านแถวนี้ดูสะอาดสะอ้านตามากเลยนะคะ ร่มเย็น ปู่ของหนูอายุน่าจะประมาณ หกสิบห้า ปีได้ค่ะ ย่า หกสิบแปด ย่าหนูแก่กว่าปู่ค่ะ ปู่กับย่าก็เป็นคนใจดีมากๆที่หนูมาอยู่ด้วยแบบนี้ เพราะพ่อกับป้าก็ไม่ได้อยู่กับ ไม่ได้อยู่กับปู่กับย่ามานานแล้ว ต่างมีครอบครัวแล้วก็แยกย้ายออกไปกันหมด ย่าของหนูก็ดีกับหนูมากๆ ดูเหมือนจะตามใจหนูเกือบทุกอย่าง และย่าจะสอนหนูเรื่องงานบ้าน หลังเลิกเรียนอยู่เป็นประจำค่ะ หลังเลิกเรียนหนูก็จะกลับมาช่วยย่าทำกับข้าว ตอนเย็นก็ไปช่วยปู่ทำงานหลังบ้าน หนูนั่งถอนหญ้าใกล้ๆอยู่แปลงผัก หนูก็สังเกตเห็นปู่ของหนู ร่างกายยังดูแข็งแรงอยู่มากเลยนะคะ แกย้อมผมงอกของแก ผมแกดำเมี่ยมเลยค่ะ ดกหนาเหมือนหนุ่มๆเลยค่ะ แกทำงานเยอะมาก ทำให้กล้ามเนื้อกล้ามแขนของแกดูแข็งแรงไปหมด หลานสาวก็มองปู่ตัวเองด้วยความปลื้มปิติ ว่ายังหล่ออยู่เลย ไม่นาน ย่าก็เดินมาตาม ปู่กับหลานไปกินข้าวเย็นด้วยกันค่ะ วันนี้กับข้าว ย่าหอมมากๆเลย วันนี้ย่าทำทอดมันปลา แล้วก็แกงปลาดุกใส่ใบยอของโปรดหนูด้วยค่ะ หนูกับย่ากับปู่ก็นั่งกินข้าวกันอย่างอร่อย ดูละครกันไปด้วยค่ะ หนูกินหมดเกือบสองจานเลยค่ะ ปู่ก็พูดแซวหนูว่าอย่ากินเยอะนะ เดี๋ยวโตขึ้น อ้วนไม่สวยนะ ย่าก็พูดบอกว่ากินเยอะๆ จะได้โตเร็วๆ หลังจากเรานั่งกินข้าวกันเสร็จ หนูก็ไปนั่งดูละครต่อค่ะ ย่าก็เตรียมตัวไปอาบน้ำ ปู่ก็นั่งอยู่ลานกระชานหน้าบ้านค่ะ ตอนย่าไปอาบน้ำก็มีป้าติ๋มค่ะ เดินเข้ามาที่บ้าน ป้าติ๋มเดินเข้ามา และร้องเรียกปู่ของหนู บอกว่าโอ่งบ้านแกเป็นอะไรไม่รู้ อยากขอแรงปู่ไปช่วยดูให้หน่อย ปู่ก็ทำท่าทางแปลกๆ ทันทีปู่หันหน้ามาทางหนูและบอกกับหนูว่า เดี๋ยวปู่กลับมานะ ถ้าย่าถามบอกว่าไปบ้านเพื่อนบ้าน ค่ะปู่ แล้วปู่ก็เดินตามป้าติ๋มไป หนูไม่ได้คิดอะไรก็นั่งดูละครต่อค่ะ ไม่นานย่าก็ออกมา ย่าถามเสียงเอะอะอะไรน่ะ ย่าก็บอกว่า อ๋อ หนูก็บอกกับย่าว่า อ๋อ ป้าติ๋มมาหา มาหาปู่ค่ะ ขอแรงปู่ไปช่วยดูโอ่ง ย่าก็บอกว่าป้าติ๋มชอบมาหาปู่ตอนเย็นเกือบทุกวันอยู่เป็นประจำ แต่ย่าก็ไม่ได้สนใจอะไร หนูก็ถามไปว่า แล้วบ้านป้าติ๋มอยู่ไกลไหมคะย่า ย่าบอกว่าไม่ไกล เดินข้ามสะพานไปก็ถึงแล้ว ย่ากับหลานก็นั่งดูละครกัน ตอนสองทุ่ม ย่าจะติดลิเกมากค่ะ ย่าก็ถือวิทยุ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวย่าไปฟังลิเกในห้องนอนก่อนนะ หนูดูละครเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่า แล้วก็เข้านอนล่ะ อย่านอนดึกนะ แล้วย่าก็เดินเข้าห้องไป ไม่นานเสียงลิเกก็เปิด ซะเสียงดังเลยค่ะ ลอดห้องออกมา หนูนั่งยิ้มไปกับย่าด้วย สักพักละครที่พี่แอนเล่นช่องสามก็จบลง หนูก็เดินลงไปอาบน้ำ หนูเห็นนี่มันเกือบสี่ทุ่มแล้ว ทำไมปู่ไม่กลับมาเสียที หนูก็เลยมองซ้ายมองขวา บ้านป้าติ๋มหลังไหนกันนะ หนูนึกในใจ เดินไปตามปู่ดีกว่า แล้วหนูก็เดินไปค่ะ เดินตามทางสะพานไม้ ไม่นานก็ถึงค่ะ บ้านป้าติ๋มก็ไม่ไกล หนูเดินเข้าไปหลังบ้านของแก หลังบ้านแกติดแม่น้ำ หนูเดินเข้าไป หลังในครัวค่ะ หนูกำลังจะเรียกปู่ปู่ แต่หนูก็ได้ยินเสียงป้าติ๋มเสียก่อน หนูเดินเข้าไป ต้นตรงข้างๆต้นกฐินค่ะ หนูก็เห็นปู่ของหนูอยู่กับป้าติ๋ม ป้าติ๋มนั่งอยู่กับพื้น แล้วหันหน้าไปทางปู่ ปู่ก็นั่งอยู่บนเก้าอี้ ป้าติ๋มกับปู่ทำให้หัวใจของหนูเต้นแรง แบบที่หนูไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ